สวัสดีนะครับเช้าวันพฤหัสที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างจะเบาบางนะครับว่าบางตานะครับวันนี้นะครับเงียบๆนะครับ หมื่นสามพี่น้องนะสาวน้อยนะครับ ว่าน้อยดอกสาวสูงร้อยสามหานะครับ วันนี้ตลาด บางเบาอีหลีพี่น้องนะครับบางเบาแล้วก็ ครับ ครับเงียบเงียบก็เงียบเหงานะครับ แม่ลูกนะครับ สิบห้านะครับ แม่ลูกหมื่นห้าพันนะครับ แม่ลูกตัวผู้นะครับ นะครับ เป็นเล่นะครับสูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ สิบห้าสิบห้าพี่น้อง แม่ลูกสิบห้า ครับ เหลือจักตัวครับมันนี้
มี มีมีสองตัวนี่แม่แม่ลูก
ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
โอ้ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าห้าห้า
เก้าห้าห้า
สองหกศูนย์เจ็ด
สองหกศูนย์เจ็ดนะครับสนใจต้องมาสอบถามคุณพ่อบ้างนะครับ นะครับ หมื่นห้า นะครับ วันนี้ ครับลูกประมาณห้าหกนี่แหละนะครับ เหี้ยอยู่หน่อยนะครับ นะครับ ขาดน้ำเลี้ยงอยู่เนี่ยมันนมดีอยู่นะครับถ้ายืนก็สวยนะครับ นะครับลูกกันแน่นดีนะครับ นุ่มหน่อย ตัวเมีย เจ็ดพันห้าร้อยเป็นไงครับเจ็ดพันห้า นะครับ สาวน้อยสูงร้อยสิบห้าบวกนะครับ เจ็ดพันห้านะครับ หนุ่มน้อย
หกพันเจ็ด
ครับ หกพันเจ็ดร้อยหนุ่มน้อยชาโลเล่นะครับนะครับแม่สาวจังหวัด
สองหมื่นสี่พัน
อ้าวสาวสี่นะครับสูงร้อยสี่สิบบวกนะครับ สาวสี่
คุยได้
นะครับต่อได้รถได้คือเก่า
ตัวนี้หมื่นสองพันเจ็ด
เอาหมื่นสองพันเจ็ดร้อยนะครับ
หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ด
เอาแยกเป็นตัวนะครับหมื่นสอง
ตัวนั้นก็หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ด
เอาสิบสองกันนะ
แม่แยกลูก มีลูกนะ แต่ว่าลูกขายแล้ว
เอาลูกขายแล้วนะครับแม่แยกลูกนะครับ หมื่นสองพันเจ็ดร้อยกันเอา บัก บักเล่นี่เจ้าบาทนี่ครับบักเล่นมหน่อย
ขายไปแล้ว
โอ้ขายแล้ว เวี <laughs> ยดนามเอาไปแล้วนะครับเอานี่นะ นะครับแม่แยกลูกสิบสองนะครับ
หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย
นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยนะครับเอานะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ราคาร้อง แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
เก้าหกหกเก้า
เก้าหกหกเก้านะครับสนใจโทรมาสนะครับมาเบิ่งได้ทุกมื้อนะครับเพราะว่า ครับงวดอยู่สนามนะครับ นะครับครับครับขอบคุณครับ เอาคุณพ่อมันตายอยู่นะครับทางนั้นนะครับ นะครับ นะครับอันบักน้อยนี่เวียดนามซื้อไปแล้วนะครับ วันนี้ก็มีงัวกัดอยู่นะครับสาวหน่อยก็มีอยู่ กัดนะครับ เอาสาวกัดนะครับเปิดมาหมื่นสามพันห้าร้อยนะต่อเบิ้งนะครับ ครับ สาวหน่อยๆนะครับทรงดีนะครับสูงร้อยยี่สิบนะครับ กล้ามเนื้อสวยนะครับนะครับทายางสวยนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
โอ้ ห้อยของสมานชัยเนี่ยสอรับทรัพย์ฟาร์มกุดว่า
จำเอาน้ำนะ อยู่กุดหวานนะครับ
สอรับทรัพย์ฟาร์ม
สอรับทรัพย์ฟาร์มกุดว่ามันสนใจกับโทรมาเนี่ย สนใจนะมันจำเบอร์ว่าได้ <laughs> สอรับทรัพย์ฟาร์มสันว่าครับ อยู่กุดหว่าไปถามหาเอานะครับ นะ นะมาหอดกุดหว่าก็หาถามชาวบ้านเอาก็ได้รู้อยู่ตรง <laughs> นะครับ เอามีตัวหนึ่งนะครับมื้อนี้นะครับ เป็นจำเบอร์บ่ได้นะครับ นุ่มหน่อยๆเตี้ยๆมีแต่เก้าพันนะครับ อืมเรามีนะครับ เออไหนกันเก้าพันนะครับ เจ็ดพันเก้า วันนี้ซบเซาแห้งนะครับตลาดงัวซบเซาอีหลีนะครับ งัวงามกับบ่ท่านเห็นนะครับ มีแต่งัวห่างๆงัวลอยเนื้อนะครับ ตัวใหญ่ๆกับหมื่นสองมื้อนี้นะครับแม่ใหญ่หมื่นสองมื้อนี้นะครับ โอ้ เปิดกันหมื่นสอง หนุ่มน้อยสูงร้อยยี่สิบนะครับ สิบสองเจ็ดร้อยหมื่นหมื่นสองพันเจ็ดร้อยนะครับแน่นๆนะครับแน่นๆนะ เอา ร้อยละหน่อยกันห้าพันหกพันนะครับนะครับ เด็กน้อยนะครับหนุ่มน้อยร้อยสิบห้าบวกเนี่ยนั่นห้าพันหกพันนะครับ ครับ ห้าพันหกพันร้อยนี่นะครับ สาวน้อย <laughs> เก้าพัน นะครับ เปิดมามีเมื่อนี้มีมีผู้ชมมาสองสามแก่งนะครับวันนี้นะครับ หาซื้องัวเลี้ยงนะ <laughs> เอา ตีเป็นงัวท้องว่างนะครับ ตีเป็นร้อยเนื้อนะครับเศร้าหามันป้าว่าอยากได้นะครับ ครับ ท้ายร้อยสี่สิบกว่านะครับ ครับ ตีเป็นร้อยเนื้อนะครับ เศร้าห้านะ แน่นดีนะครับเนื้อแน่นดีนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์เด่นครับเนี่ย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้า
เจ็ดสี่หกศูนย์
เจ็ดสี่หกศูนย์นะครับสนใจโทรมาสอบถามกันดูนะใหญ่นะร้อยสี่สิบบวกร้อยสี่สิบห้านะครับ แดงดีนะครับ รอยเนื้อนะครับรอยเนื้อรอยเนื้อ
เฮ็ดได้อยู่แต่ไปขุนตั้งกี่ไร่ตั้งสองอาทิตย์แล้ว
แม่ลูกแดงแดงแม่ลูกเจ้าบาทนะครับ
แม่ลูกหมื่นกว่าบาท
หมื่นเท่าไหร่
หมื่นเก้าพันห้าร้อย
หมื่นเก้าพันห้าร้อยเป็นของแม่ลูกนะครับแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ
ลูกตัวเมีย
แม่สูงร้อยสี่สิบบวกนะครับ ครับ
ไอ้ไอ้ให้ไหมแม่มันน่ะนะ
ตัวแดงเครื่องดำ ครับ
อันน่ะ
แม่ลูกหมื่นหมื่นเก้าห้าร้อยนะครับหมื่นน้อยๆนะครับเอาเอาคมนั่นจะบาทครับ
ผมนี่หมื่นเจ็ดครับผมนั่นหมื่นแปดห้าร้อย
ครับอันนี้หมื่นเจ็ดอันนั้นหมื่นแปดห้าร้อย
เป็นลูกแม่
ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามหนึ่งหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดสองหก
ศูนย์เจ็ดสองหกนะสนใจโทรมาสอบถามหนึ่งนะครับเอาสิบเจ็ดเบิ่งไอ้มินพายางหล่อเบิ่งนะครับ รอบนะครับ เครื่องดำนะครับ สูงร้อยสามสิบบวกครับ แม่ลูกตัวผู้อืม ครับ แม่ลูกหมื่นเจ็ดเอาหมื่นเจ็ดนมซีอยู่นะครับนะครับ ไทยกลางๆสูงร้อยสามห้านะครับนี่เนี่ย อันนี้ขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อย เบิ้งคมเนี่ยน่าจะลูกบ่เกินลูกสองดอกนะประมาณลูกลูกแรกลูกสองนะแม่ลูกตัวเมียนะครับ สิบแปดเครื่องเหลืองนะครับ สิบแปดเครื่องเหลือง เครื่องเหลืองทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ โครงสร้างได้อยู่เลย
มันอยู่
แม่ลูกลูกตัวเมียลูกแรกเศร้าหกเนี่ยเปิดมา
กินบ่ยิ้ม
นะครับว่าขาดธรรมเนียมครับ
มันดูดนมน้ำ
เศร้าหก ครับ น้ำนมดีดีขนาดจ้อยๆกับน้ำนมดี <laughs> นะกินแล้วเป็นฟองดีดีน้ำนมมันได้ดี ครับ ครับ แต่ว่าลูก ลูกแดงดีครับนะครับ ถ้ายืนก็สวยนะร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ ครับเขากับบ้านเด็กบ้านเด็กกันอยู่นะลูกแรกลูกสองนี่แหละเต็มที่พอกินนับลูกแรกนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
สี่หนึ่งหนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่ง
เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้านะครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับ
มาอยู่พ้นทอง
นะครับ อ่ะว่าอยู่พลทองนะครับนะครับ วันนี้นะครับ ยาวเนี่ยนะครับเลี้ยงอ้วนขึ้นมาเป็นตะเบิงนะครับช่วงนี้มันขาดน้ำเลี้ยงไง นะครับลูกกินนมแห้ง ลูกก็ มื้อนี้บรรยากาศเงียบเงียบเหงาเหงาซบซบเศร้านะครับเงียบเหงาซบเซานะครับวันนี้นะครับ เวียดนามกับเขาอยู่นะครับเวียดนามมุกดาหารที่มุกดาหารซื้ออยู่นะครับนั่นนั่น นั่นในห้างเวียดนามกำลังย่างหาซื้องัวอยู่นะครับ <laughs> ย่างหางัวอ้วนวะ ได้ ได้จักตัวเนาะงัวอ้วนมื้อนี้นะครับ
ห้องสามสิบเก้าครับ
สามหมื่นเก้าสันเป็นงัวเอฟเนี่ยนะครับ เอฟหนึ่งนะขาหนา <laughs> นะ นะ นะครับ ครับเจ้าของมาอยู่เองนะครับสามสิบเก้ามานะครับ ครับงัวงามงัวงาม วันนี้ซบเซาแห้งนะครับ ได้ไปจักตัวครับมันนี้
โอ้ยมันนี่ ว่าการดอก
นะครับ เอาทางท้ายตลาด ทางท้ายตลาดก็ ซื้อบ่ทันหลายนะครับเวียดนามซื้อเบอร์สี่เบอร์ห้านะครับนะครับ มื้อนี้ร้อยนี่แม่แยกลูกก็หมื่นห้านะครับนี่นะครับ หัวใหญ่ร้อยนี่หมื่นห้า นะครับ หมื่นห้าหมื่นห้ามันงัว ทุกมื้อนี่งัวแม่แยกลูกจ่อยๆ นะครับ